คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปนะครับ เรื่องของการขุด EZIL นะครับ ว่าขุดคู่เนี่ยมันจะขุดได้คุ้มไหมเทียบกับ Ethereum แล้วเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบมาให้นะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคนผมพิจารพิช Channel นะครับ channel นี้เนี่ยก็จะเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ โอเคครับเมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมานะครับก็คือเป็นคลิปเรื่องของการเอาตัวการ์ดจอเราเนี่ยมาขุดเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับไม่ใช่เหรียญหนึ่งเป็น2เหรียญนะครับก็คือเหรียญ Ethereum คู่กับ zil นะครับซิลิก้านะครับก็ผมเองนะครับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆกันด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยผมทำคลิปออกไปเนี่ยก็คิดว่า คือเราก็คิดไปเองนะว่าเพื่อนๆเข้าใจกันแล้วนะแต่ว่าเอาเป็นว่านะครับสำหรับมือใหม่ที่แบบยังงงๆนะครับว่าตกลงผมทำอะไรอยู่เนี่ยผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันเนาะว่าคลิปที่แล้วนะผมเนี่ยได้ทำการ setting เครื่องนะครับเครื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเอามาทำการขุดเหรียญนะครับเทียบกัน2อันแล้วกันเนาะอันแรกเนี่ยไปขุด Ethereum ธรรมดาอันที่2เนี่ยมาขุด Ethereum บวก zil นะครับซึ่งเอาเป็นว่านะครับวิธีการ setting เนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยบางทีผมทำไปเนี่ยใน HiveOS เนี่ยมันอาจจะยังแบบดูแล้วงงนะว่าตกลงทำไมมันต้องเซตตัวขุด2อันวันนี้นะผมเลยเอาใหม่นะครับคลิปนี้เนี่ยคลิปเดียวขอสรุปเป็นแบบง่ายๆเลยเรื่องของ EZIL นะครับว่า setting ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้นะครับแล้วก็ตอนท้ายของคลิปเนี่ยจะมีสรุปให้ฟังนะครับว่าตกลงเนี่ยขุดแล้วมันคุ้มหรือไม่คุ้มยังไงนะครับในวันหนึ่งที่ผ่านไปเนี่ย24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยผมขุดมาทั้งหมดเนี่ยได้เหรียญมาเท่าไหร่อะไรยังไงเทียบกัน2อันแล้วคุ้มค่าไหมอะไรเงี้ยครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำเป็นอยู่แล้วนะครับก็ข้ามท่อนแรกๆไปได้เลยนะครับไปดูท่อนท้ายได้เลยนะครับโอเคงั้นก็รีบไปชมกันเลย โอเคครับก็ตัดมาที่หน้าจอของเรานะครับนี่นะในฝั่งของ Windows นะผมเองก็จะขอเปิดเป็นวิดีโอนะครับเมื่อเช้าผมอัดคลิปมาแล้วแหละนะครับก็คือเราเข้าไปหา wallet ของเราก่อนนะครับเนี่ยนะครับก็คือเข้าไปในเว็บ Binance นะครับทีนี้หลังจากที่เราเข้าไปใน Binance แล้วเนี่ยมาคลิกที่ตรง Spot นะครับแล้วเราก็ทำการหาตัวกระเป๋าก่อนนะครับก็คืออันแรกเราต้องมาหา Ethereum นะครับนี่นะแล้วก็จิ้ม search คำว่า S นะครับแล้วก็กด Copy ไปนะครับ Copy ไปได้เลยนะครับแล้วก็เปิดโน้ตขึ้นมานะครับทีนี้เราก็วางตัว กระเป๋า Ethereum ของเราไว้นะครับจากนั้นเราก็มาเลือกใหม่นะครับแล้วก็ เลือกเหรียญเนาะแล้วพิมพ์ว่า zil นะครับ ทำเหมือนเดิมเนาะ Copy กระเป๋า zil ไว้นะครับแล้วก็เอามาวางไว้ใน Notepad ก่อนนะครับผมทีนี้ให้เรามาเข้าในเว็บ ezil นะครับนี่นะ ezil.me นะครับก็คือเป็นพูลหนึ่งนะครับในการขุด Ethereum กับ zil นะครับทีนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ Start Mine นะครับ แล้วก็มาเลือกเหรียญนะครับ แล้วก็เลือก pool ว่าจะเอาเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไหนนะครับ ทีนี้ ก็มากรอกนะครับ Ethereum Wallet นะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันเนาะก็ ย้อนไปดูนะ ก๊อป Ethereum มาใส่ก๊อป zil มาใส่ ทีนี้ก็เปลี่ยนชื่อ worker นะครับอย่างของผมนะครับ ผมก็ใช้เป็นชื่อว่า ipitch นะครับ ก็พิมพ์ว่า ipitch ไปเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ถ้าเราจะใช้ T-Rex Miner นะครับ เราก็ทำการ copy นะครับ จริงๆ copy ตรงนี้เนี่ยมัน ผมลองแล้วมันไม่ติดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมา copy ใหม่ เข้าไปในโฟลเดอร์ของ T-Rex Miner ของเรานะครับ ทีนี้เจอ T-Rex แล้วนะครับ ก็กดคลิกขวานะครับ สร้างตัวไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เป็น text document อันนี้นะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อไปว่า ezil ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราใส่นามสกุลเป็น bat นะครับ กด enter ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ แล้วก็คลิกขวากด edit อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาแก้ไขข้างในนะครับ ทีนี้กดวางเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ขึ้นเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าเว็บอันเมื่อกี้นะครับ ไป copy ข้อความที่เขาขึ้นมานะครับ Copy ทีนี้นะครับ กลับมาใส่นะครับ แล้วก็กด save นะครับผม แค่นี้เองครับ ก็สามารถขุดได้นะครับ แล้วก็รันตัวขุดปกติได้เลยนะครับ โอเค โอเคเนาะ อันนี้คือฝั่ง Windows นะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาดูในฝั่งที่เป็น HiveOS กันบ้างนะครับ HiveOS เนี่ยวิธีการเซตแบบธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ อย่าไปดูคือคลิปที่แล้วผมขอโทษจริงๆนะ ผมก็ลืมไปนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยววิธีเซตนะ ก็คือเราเข้าไปในฟาร์มนะครับ คลิกเข้าไปในฟาร์มก่อนนะครับ ทีนี้ก็มากดที่ wallet นะครับ แล้วเราก็ทำการ add ตัว wallet เข้าไปใหม่นะครับ ก็เลือกเป็น Ethereum ธรรมดานี่แหละนะครับ แต่ว่าในตัว address นะครับ ให้เราทำการ copy ตัวเลขกระเป๋าของ Ethereum มาใส่ก่อนนะครับ ใส่ปึ้งลงไปนะครับ ทีนี้พิมพ์จุดนะครับ 1 จุดนะครับ dot 1 1 dot นะครับแล้วก็กด copy กระเป๋า zil มานะครับ zil ตรงนี้นะ ปึ้งมาวางลงไปนะครับ ทีนี้ก็ลบไอ้ช่องว่างทิ้งไปด้วยนะ อันนี้นะก็คือ s จุด zil ตามนี้นะครับ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อเป็น s zil ไปก็ได้นะครับ แล้วเราก็กด create ไปเลยนะครับ เนี่ยนะกระเป๋ามันก็จะมีชื่อยาวๆ อันนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็มากดตรง flight sheet ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างเหรียญนะครับ ไม่ใช่สร้าง flight sheet นะครับ เลือกเหรียญเป็น S นะครับ แล้วก็เลือก wallet เป็น eth zil ทีนี้เลือก pool เป็น ezil นะครับ พิมพ์ว่า ezil ไปเลยนะ ทีนี้เลือกเป็นเอเชียขึ้นมาก่อน แล้วก็ติ๊กเปิดทุกอันนะครับ กด apply ไปเลยนะครับ miner นะครับ เราก็เลือกตาม ตัวขุดของเรานะครับ ก็ผมเลือกเป็น T-Rex Miner นะครับ โอเค ทีนี้ ก็ตั้ง flight sheet ไปเลยนะครับว่า ตั้งชื่อนะครับว่า EZIL นะครับ จบ กด create ไปเลยนะครับ ทีนี้ก็เข้ามาเลือกตรง worker ของเรานะครับ เนี่ยนะก็เลือก worker ขึ้นมานะครับ ทีนี้กดที่ flight sheet นะครับ แล้วก็ทำการกด run ไปเลยนะครับ ก็คือยิงจรวดนะครับ ก็ไปหาคำว่า EZIL เนี่ยแหละนะครับ ยิงจรวดไปเลย แค่นี้ก็จบเลยนะครับ ก็มันก็จะเป็นการไปขุด EZIL โอเคเนาะ ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ท่อนแรกนะเป็นเรื่องของวิธีการขุดนะครับ ทั้งฝั่งที่เป็น HiveOS แล้วก็ Windows นะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะมาสรุปแล้วนะครับ ว่าตกลงมันขุดได้มากได้น้อยนะครับ ก็เป็นแบบคลิปสดๆแล้วกันนะ <laughs> คือดูผมก็ อ่านสดๆทุกเช้าอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เวลาเราจะเข้าไปเช็คนะครับ ก็ให้มาเข้าเว็บนะครับ ezil นะครับ ezil.me นะครับ เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ หน้าต่างเนี่ยตรงคำว่า login นะครับ เราก็คลิกไปนะครับ เนี่ยนะ ทีนี้เราก็ทำการใส่ โทษนะครับ กดผิดเลย อ่ะ copy ตัว wallet นะครับ copy s นะครับ มาวางก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยคุณ zil นะครับ ตามมาทีหลังนะครับ ปึ้ง กด go to my stat นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นการเช็คแรงขุดนะครับ ในฝั่งที่เป็น EZIL นะ ก็คือช่วงแรกเนาะผมสตาร์ทเครื่องตั้งแต่ประมาณ7โมงกว่าๆนี่แหละ 7-8 โมงช่วงนี้นะครับ แรงมันก็เข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยเครื่องผมนะ ช่วงกลางวันเนี่ยมันร้อนมากนะ มันก็อาจจะขุดได้ไม่ดีเนาะอ่ะทีเนี้ยมันเพิ่งจะมา สตาร์ทเครื่องติดจริงๆจังๆนะตอนประมาณกลางคืนนี่แหละนะ ก็ hash rate ก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นไปนะก็จะประมาณนี้นะครับ คือพอเราจะต้อง test เนาะเราก็จะต้องมีการเปิดคู่กันแล้วกันเนาะ กับ Ethermine Ethermine เนี่ยเดี๋ยวผม Copy ตัว wallet ที่ผมทำ test คู่กันเนาะก็คือกระเป๋าของ Star Pro นะครับ วางลงไปเลย ปึ้ง อ่ะนี่นะก็คือ ที่ขุดขุดไปเนาะเห็นไหมครับกราฟนี่คล้ายๆกันเลยนะสตาร์ทเครื่องประมาณ 7:50 ปื๊ด แรงก็พุ่งขึ้นไปนะแล้วก็drop ลงนะครับไอ้สีฟ้าเนี่ยก็คือ เอ้ยไม่ใช่ไอ้สีเขียวนี่คือ report ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยดูสีฟ้าเนี่ยมันก็ร่วงๆขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะเพิ่งจะมาสตาร์ทเครื่องติดก็ช่วงบ่ายเหมือนกันนะครับดูแชร์ก็ได้นะครับเนี่ยนะเราไม่ได้หลอกกันนะคืออันนี้คือเครื่องเดียวกันเนาะมัน ก็จะไปด้วยกันนั่นแหละนะ คือกราฟมันก็จะแบบขึ้นกว่าจะขึ้นอะไรเงี้ยนะเป็นไปในทิศทางเดียวกันประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะผมก็จะทำการหยุดนะเครื่องนี้หยุดทิ้งไปเลยนะโอเค ผมก็เข้ามาหยุดนะครับเครื่อง P02 ของผมนะครับที่กำลังขุดอยู่เนี่ยนะคือแรงขุดเนี่ยก็เราก็ให้เท่าๆกันนะไม่ได้แบบว่าจะ <laughs> ลำเอียงอะไรเงี้ยนะก็ 184.7.6 อะไรช่วงนี้แหละมันวิ่งขึ้นขึ้นลงลงนะครับอ่ะทีนี้นะผมก็ไปเปลี่ยน flight sheet ก่อนเลยนะเป็นการหยุดขุดเหรียญนี้ไปเลย เอาเป็น อันนี้นะยิงฟิวเรียบร้อย นี้ก็เลิกก็คือหยุดขุดช่วงประมาณใกล้ๆ7โมงนี้แหละนะครับ1วันนะเอาเป็นว่าใกล้เคียง1วัน reboot เครื่องไปด้วย1รอบ หน้าเว็บของเรานะ ก็คือสรุปว่านะครับเนี่ยนะ ดู unpaid balance นะครับเดี๋ยวผมขอทำให้มันดูง่ายๆนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเลยนะว่าตกลงได้มากได้น้อยได้อะไรยังไงนะ ก็โอเคนะครับผมทำตารางแล้วนะอันนี้นะตัว S นะครับ Ether นะได้มา 0.000746 นะครับแล้วก็เอามากรอกตรงนี้ก่อนปึ้งทีนี้ zil นะครับเราก็เข้ามา S zil อันนี้นะ เข้ามาตรง reward นะครับทีนี้ ไหนดูเซ่ เฮ้ย เอ๊ะทำไงวะเนี่ย แล้วเราจะรวมมันยังไงวะเนี่ย ตายละ มันไม่มีรวมมาให้เลยวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะรวมให้นะครับแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาสักน้อย อยู่ไหนวะอันนี้ปิ้ง เรียบร้อยS zil ทีนี้มันลุ้นละนะว่าตกลงมันได้เยอะหรือเปล่า <laughs> ก็เข้าไปในBinance แล้วกันนะครับผมยึดราคาใน Binance เลยนะ คือผมเดาแต่แรกนะว่ามันน่าจะได้น้อยนะกว่าขุดธรรมดานะครับ เดี๋ยวดูกันนะ ETH มาก่อนนะครับ ETH นี่ ขอเป็นราคานี้เลยนะ ราคาปัจจุบันเลยนะ แบบไซด์เวย์มากเลยช่วงนี้นะ ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวคงจะลงมาอีกนะผมเดานะ <laughs> ดูทรงแล้วมันไม่ break high สักทีเนาะมันก็ อาจจะแกว่งอยู่แถวเนี้ย จนกว่าจะ break high ได้นะเพื่อนๆดูกันไว้ดูกันไว้ อันนี้เลยนะเอาราคานี้มาเลย1688นะครับ เอามาใส่1688นี่นะ1688เสร็จแล้วมาดูเหรียญ ZIL กันบ้างนะครับ Search ZIL ZIL USDT โอ้ ZIL นี้ 0.17 โอ้ขึ้นไป5บาทแล้วนะเรียบร้อยนะ สรุปหนึ่งวันนะของผมนะ ประกาศให้โลกรู้นะครับ นี่นะ ผมไม่ได้มั่วนะผมบอกไว้ก่อน นี่นะครับก็คือรายได้นะใน1วันนะใกล้เคียงนะไม่ถึง1วันหรอกแต่ว่าก็เอาเป็นว่าใกล้มากๆนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆผมเองเนี่ยเพิ่งมาเจอนะครับว่าเอ้ยไม่ใช่เพิ่งมาเจอเพิ่งเห็นแล้วกัน คือโง่อยู่นานนะไปนั่งบวกเลขกันนะในตัว reward เมื่อกี้นะกดรัวเลยนะครับปรากฏว่าหน้า overview มันนะมันก็มีอัปเดตอยู่แล้ว ประมาณนี้นะ เอาเป็นว่านะครับในอัปเดตเนี่ยเอ้ยในหน้า Overview เนี่ยมันก็มีบอกไว้นะครับว่าตัวเนี่ย hash rate เราเนี่ย drop ลงไปเหลือศูนย์แล้วนะครับ ก็คือหยุดขุดไปแล้วนะ อันนี้ผ่านไปสักประมาณ 20-30 นาที หรือชั่วโมงหนึ่งไม่แน่ใจนะ ทีนี้เนี่ยตัว ETH นะครับก็ได้อยู่ที่ 0.005989 นะครับ ZIL อยู่ที่ 2.86 นะครับ ส่วนทาง Ethermine นะยอดมันก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ 0.00765 นะครับ เอาเป็นว่าผมเองเนี่ยก็ได้ทำตารางใหม่นะครับ สรุปเรื่องของ EZIL vs ตัว ZIL นะครับเนี่ยนะ อันนี้คืออันเดิมนะ 384 คู่กับ 316 นะครับ แต่ว่าพออัปเดตใหม่นะครับ กลายเป็นว่าฝั่ง Ethermine นะครับ ได้ที่ 393.9 นะครับ แล้วก็ EZIL เนี่ยอยู่ที่ 2323 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่านะครับมันต่างกันอยู่ประมาณ 70 บาทนะครับ ผมจะคำนวณให้ดูนะว่าตกลงเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดียังไงนะ 70 หารด้วย 393 นะครับ จุด9นะครับ คูณด้วย 100อันนี้นะครับก็คือสรุปว่าเราขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดไปขุดตัว EZIL นะครับ ขาดทุนไป 17.7% เลยทีเดียว แล้วตอนแรกนะแม่งก็บอกว่าได้กำไรเพิ่ม 15% ไอ้หน้าเว็บ เอ้ย ไอ้หอยหลอด <laughs> คือเนี่ยดูดิ additional profit up to 15% คือจริงๆแล้วแม่งหลอกนะ เอาเป็นว่าก็คิดกันดูแล้วกันนะว่าได้กำไรหรือขาดทุนยังไงนะครับ โอเค ก็โอเคนะครับ โดยสรุปนะครับก็คือผลประกอบการเนี่ยตีไว้ว่ามันเป็นไปตามที่ผมคิดอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะกว่าตัวขุด Ethereum ธรรมดานะครับ ก็คือจริงๆมันคืออัลกอริทึมเดียวกันเนาะ เท่าที่ผมเคยขุดมานะ ไอ้ขุด dual เนี่ยมันก็คือเหมือนกับว่าเราได้เหรียญมาแค่คู่กันแค่นั้นเองนะครับ เหมือนมันต้องทอนแรงไปอ่ะคิดง่ายๆเลยว่าตอนนี้ Ethereum มันก็สูงที่สุดแล้วอ่ะเราก็มาขุด Ethereum ธรรมดากันก็ได้ ยกเว้นแต่ว่าบางคนนะที่แบบว่าอยากจะเก็บเหรียญ ZIL ไว้นะก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่ในมุมผมนะครับ ถ้าเกิดให้ผมทำจริงๆเนี่ยก็เราก็ขุดเหรียญที่มีมูลค่ามากที่สุดในตอนนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือขุดอีเทอร์ไปเลยนะครับ ขุดได้อีเทอร์มาเท่าไหร่นะครับ เราทอนส่วนหนึ่งนะครับ ทอนไปนิดนึงนะ เอาไปแลกไปเป็น ZIL นะครับ ก็คือเข้าไปในเดี๋ยวนะ วิธีการนะทำอย่างนี้เลย เข้าไปใน Binance นะครับ แล้วก็กดไปที่ Market นี่แหละนะครับ ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เข้า Market อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ก็ไป search ตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า ZIL แล้วก็ ETH อันนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็มาซื้อขายนะครับ ก็คือทอน Ethereum ที่เราขุดได้นะ เปลี่ยนไปเป็น ZIL นะ ก็น่าจะได้เยอะกว่านะ ในมุมผมนะครับ โอเคเนาะ ก็คลิปนี้นะครับ ก็สรุปตอนท้ายเลยอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้นะ ผมทำสรุปให้ทั้งหมดนะครับ วิธีการขุดในฝั่งที่เป็น Windows นะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็น HiveOS นะครับ อันที่2คือสรุปรายได้นะครับ ใน ประมาณว่า 1 วันแล้วกันเนาะไม่ว่าแรงขุดมันจะเข้าหรือไม่เข้าอะไรเงี้ยนะเครื่อง reboot อากาศร้อนอากาศไม่ดีอะไรเงี้ยขุดไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือ control setting เนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับเอาเป็นว่าคือเงินเนี่ยมันต่างกันเนี่ยเป็นหลักหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือเอาเป็นว่า อันนี้นะมันอาจจะให้เป็น referral code หรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจในเว็บของ ezil.me อันนี้นะครับแต่ว่าโดยสรุปนะถ้าเป็นนักขุดอย่างผมเนี่ย ก็ไม่เลือกโอเคเนาะ <laughs> โอเคครับใครคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครสนใจพวกคอมพิวเตอร์นะครับที่เอาไว้ตัดต่อเล่นเกมหรือว่าขุดเหมืองหรืออะไรเงี้ยครับก็ติดต่อ PT Computer มาได้มีปัญหาอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ถามนะครับหรือจะไปถามในกลุ่มเพื่อนรักนักขุดก็ได้โอเคเนาะก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม